เมียเจ้าพ่อตอนที่7ลอยทำงานกลับมาจนดึก เห็นกายหลับไปแล้ว ไอ้ที่ว่าจะจัดหนักก็เลยไม่ได้ทำ เขาเลยต้องจัดการกับตัวเองแทน แล้วมาล้มตัวนอนข้างๆกาย พอเช้าก็เห็นน้อง ใช้นิ้วจิ้มๆที่รอยสักของเขา ตื่นได้แล้ว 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 ยุ่งจริงๆ ตื่นแล้ว แล้วนี่เราล่ะ จะไปเรียนหรือเปล่า ไปสิ แต่วันนี้ ขอไปหาพ่อนะ ไปอีกแล้วเหรอ น่านะ ไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวนี่ คนเดียวที่ไหน ป้าออนก็อยู่ น่านะ อยากไปช่วยพ่อบ้าง ก็ได้ ร้อยมาส่งกายที่มหาลัย เขาก็ทำเหมือน เช่นวันนั้น จูบหนักๆที่ปากของกาย กายถึงกับหน้าแดง เดินลงรถ ด้วยความเขินอาย เป็นอะไรของแกเนี่ย เดินบิดขนาดนี้ เฮ้ย ตกใจหมด ฉันก็เดินปกติ แกพูดอย่างนี้ มีปัญหาอะไรกับฉันปะเนี่ย เฮ้ย ใจเย็นๆ แหม แค่หยอก จริงจังไปได้ นี่ เรื่องพี่ก้านว่ายังไง ฉันบอกเขาไว้แล้วว่าแกตกลงเป็นเพื่อนกับเขา แล้วนี่ใครมาส่งเหรอ ก็ลอยนั่นแหละ เขาไปทำงานกันหมด ฉันว่าเรียนเสร็จแล้ว จะไปคลินิกของพ่อ ไปกับฉันไหม ไม่ได้หรอก ต้องไปช่วยพี่โต พี่โตจะบังคับให้ฉันร้องเพลงเนี่ย เขาบอกว่าเบื่อพวกนักร้องพวกนั้น ชอบมากันช้า ขอกลับก่อน อะไรก็ไม่รู้ ฉันจะทำได้ไหมเนี่ย ถ้าแกไปร้องให้พี่โตได้ก็ดีเนาะ ฉันก็อยากไป แต่แกต้องทำได้อยู่แล้วแหละ เชื่อฉันสิ ขอบใจนะ ทั้งสองเข้าเรียน แต่รู้สึกว่าวันนี้จะผิดปกติ มีรุ่นพี่ 2-3 คนเข้ามาเรียนด้วย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ทำไมรุ่นพี่มาเรียนกับเราเนี่ย นั่นน่ะสิ ถึงเขาจะสงสัยแต่ไม่มีใครพูดอะไรออกมา พูดเพียงแค่นั้น หลังจากเลิกเรียน กายและกิจได้แยกกันไป กายรู้สึกว่าเหมือนมีคนเดินตาม พอหันไปก็เห็นรุ่นพี่คนนั้น พี่ตามผมมาทำไมครับ กายถามตรงๆ คือพี่อยากรู้จักน้อง ขอเบอร์ได้ไหมครับ ขอไลน์ก็ได้ แล้วแต่น้องจะสะดวก ไม่สะดวกเลยสักอย่างครับ ผมมีแฟนแล้ว ขอบคุณ ขอโทษครับ กายพูดแล้วก็เดินจากไป แต่เขาก็ยังเดินตื้อตาม เดี๋ยวสิน้อง เมื่อกายถูกจับแขน ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ พี่ อย่ามายุ่งกับผมดีกว่า รู้ไหมว่าพ่อผมเป็นใคร ครับ พี่ก็อยากรู้ว่าพ่อน้องเป็นใคร พี่อยากรู้จัก พี่จะได้บอกเลยว่าพี่ชอบกาย อยากได้กายเป็นแฟน ฮะ ง่ายๆอย่างนี้เลยก็ใช่นะสิ พี่ชอบเราตั้งแต่เห็นที่โรงอาหารแล้ว ผมบอกว่าผมมีแฟนแล้วไงพี่ พี่ไม่เข้าใจหรอ พี่เข้าใจ แต่เป็นแฟนก็เลิกกันได้นี่ โอ้โห อย่างนี้ก็มีด้วยเนาะ เอาน่า ให้พี่เป็นตัวเลือกก็ได้ พี่ยอม คนอย่างนี้ก็มีด้วย กายถึงขั้นหันมอง จ้องตาเขม็ง แต่อยู่ๆกิจก็เดินเข้ามาหา ซึ่งกายก็คิดว่ากิจน่าจะกลับไปแล้ว มีอะไรกาย ก็รุ่นพี่คนนี้นะสิ มาขอฉันเป็นแฟน กิจถึงกับจ้องหน้า เท้าเอวด้วย แถมยังไปขวางอยู่ตรงกลางระหว่างเขาทั้งสองคน นี่พี่ พี่เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนผมมันมีแฟนแล้ว ถ้ายังไงมาคบกับผมก็ได้ ผมยังว่าง บอลยิ้มเล็กน้อย ก่อนที่จะใช้มือดันล่างของกิจจนเซไป อุ้ย อะไรวะเนี่ย นี่พี่ทำกับผมนี้ได้ไงเนี่ย เห็นผมมันอะไร อยู่ดีๆมาเคลียร์ ก็ดีแล้วที่พี่แค่เคลียร์ พี่ว่าเราน่ะ อยู่ห่างๆพี่จะดีกว่า ก็พี่มายุ่งกับเพื่อนผม นี่เราสองคนเป็นเพื่อนกัน ใช่ กิจเป็นเพื่อนผม แล้วพี่ก็ทำไม่ดีกับเพื่อนผมด้วย ผมไม่ชอบ พี่ขอโทษ ไม่รู้ว่าคนนี้เป็นเพื่อนกับน้องกาย พี่รู้จักผม ก็รู้สิ ก็พี่บอกแล้วพี่ชอบ ไม่แค่พูดเขายังจับมือของกายด้วย ทำให้กิจโมโหมาก รีบปัดมือออก แล้วดันกายไปอยู่ข้างหลังเขา นี่พี่ อย่ามายุ่งกับเพื่อนผม ผมขอเตือน ถ้าพี่ไม่อยากเจ็บ หืม บอลยิ้ม ยิ้มให้กับกิจ แต่จริงๆแล้ว ยิ้มของเขา มีความในแอบแฝง เขาไม่คิดว่า คนอย่างกิจจะทำอะไรเขาได้ นายถอยไปดีกว่า ทางที่ดี เอาเวลาขัดขวางความรักของคนอื่น ไปอ่านหนังสือให้มากๆนะน้องนะ เขาตบปากเบาๆ แล้วเขี่ยกายจนกระเด็น กายโมโหมาก กระโดดเกาะคอเขายังหันหลัง ทำให้บอลถึงกับร้องโวยวาย อุ้ย อะไรกันเนี่ย ปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ปล่อย เขาเหวี่ยงร่างของกิจที่เกาะหลัง เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ทำให้กายที่ยืนงง พยายามห้ามเพื่อน เฮ้ย กิจ อย่า อย่า ลงมา ปล่อยพี่เขา คนมองกันทั้งมหาลัย เพราะนี่มันจะถึงทางออกของมหาลัยอยู่แล้ว คนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควร ตอนนี้ ทั้งบอลและกิจต่างจ้องหน้ากัน ไม่มีใครยอมใคร หูของบอลโดนกิจกัดจนแดง ส่วนกิจเองก็ถูกเหวี่ยงจนกระทั่งหลังกระแทกพื้น เจ็บนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าเจ็บ จ้องมองกันอย่างไม่ลดละ ผมขอโทษรุ่นพี่ แทนเพื่อนผมด้วยแล้วกัน และอีกอย่างหนึ่งผมจะพูดอีกครั้งว่าผมมีแฟนแล้ว คบกับพี่ไม่ได้ เฮ้ย พี่ขอโทษ อย่างนั้นเราเป็นเพื่อนกันยังดี เรื่องนั้นผมขอคิดดูก่อนนะครับ ผมขอตัวปากิจ โอ้ยเจ็บแกประคองฉันด้วยสิวะ ในที่สุดกายก็ต้องพากิจมาส่ง ที่ผับของพี่โต ก่อเรื่องจนได้นะแก แล้วคืนนี้จะร้องเพลงได้ยังไงเนี่ย โถพี่นั่งร้องก็ได้มั้ง กายออกความคิดเห็นในขณะที่กิจกำลังจะรอดอยู่แล้ว ที่ไม่ต้องขึ้นร้องเพลงในคืนนี้ ถึงกับมองคอนเพื่อน ใช่ความคิดนี้เข้าท่าขอบใจมากนะกาย ผมไปแล้วพี่โตไปนะกิจ ไปแล้วยังจะทิ้งความลำบากให้กับฉันอีก กายหัวเราะเบาๆซึ่งเขาก็อยากให้กิจขึ้นร้องเพลงจริงๆ กิจเป็นคนมีความสามารถแต่ไม่ค่อยมั่นใจเท่านั้น เรียนหนังสือก็เก่งเขาเก่งแทบทุกอย่างแต่อย่างเดียวที่ไม่มั่นใจ กายขึ้นแท็กซี่มาที่คลินิกของพ่อ พอลงรถก็เห็นพ่อยืนหันหลังให้อยู่พ่อของเขาอยู่ในร้านเขากำลังเดินก้าวเข้าไปในร้านแต่ก็ถูกชายสองคนมาขวางหน้าเอาไว้ คุณชื่อกายใช่ไหมครับ กายพยักหน้างงๆคิดว่าพวกเขาเป็นใครจากนั้นก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง กายถูกชายคนนั้นหิ้วปีกทั้งสองข้างแขนของเขาถูกรัดและกำลังถูกลากจูง โอ๊ยอะไรกันเนี่ยปล่อยผมนะคะปล่อยผมพ่อ กายพูดได้แค่นั้นก่อนที่จะถูกมือใหญ่ๆอุดปาก และพยายามลากเข้าไปในรถตู้เขาพยายามดิ้นรน ใช้ทั้งเท้าทั้งอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้พ่อได้ยิน คชารู้สึกแปลกๆเหมือนได้ยินเสียงของกายเมื่อเขาหันมาก็ไม่เจอใครเห็นเพียงรถตู้จอดอยู่คันหนึ่ง เขาจึงยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆส่องมองไปด้านในแต่มันมืดมากเขามองไม่เห็นอะไร หรือว่าเราจะหูแว่ววะ ได้ยินเสียงของกาย แต่ก็ไม่น่าจะใช่ กายน่าจะอยู่กับรอยหรือไม่ก็มหาลัย เขาตัดสินใจหมุนตัวกลับเข้าไปในร้านกายที่อยู่ในรถตู้สิ้นหวังทันทีเพราะเขาถูกชายสามคนจับเอาไว้จนแน่น มองพ่อจากไปน้ำตาก็คลอ โธ่คุณพ่อสุดที่รัก ไปซะแล้ว กายถึงกับเศร้าที่ดิ้นรนเมื่อกี้ก็หยุดแล้วทำอะไรไม่ได้ แต่เขาจะยอมง่ายๆได้ไงใช่เขาต้องสู้จากนั้นเขาก็เริ่มดิ้นอีกครั้งหนึ่งและสิ่งที่เขาได้มาก็คือหมัดหนักๆปะทะที่ท้องถึงกับจุกเจ็บ ระบมบอกไม่ถูกเลยจริงๆ จากนั้น ศีรษะของเขาก็ถูกคลุมด้วยถุงผ้าสีดำรถขับเคลื่อนไปด้วยความเร็วซึ่งกายรู้ดีว่า มันเร็วมากแล้วเขาจะพาไปที่ไหนพวกนี้เป็นใครศัตรูของลอยเหรอหรือว่าจะเป็นอย่างที่กิจพูดเพราะลอยมีศัตรูมากเขากำลังจะถูกอุ้ม ตายตายโถแค้นอะไรกันนักหนาทำไมมาลงที่เขาเนี่ยเวรกรรมแท้ๆ ชีวิตวัยหนุ่มของเขาต้องมาจบแล้วเหรอเนี่ยโห ใครจะมาช่วยเขาได้ นี่มันไม่ใช่ละครนะที่พระเอกจะตามมาช่วยนางเอกทันไม่มีทางที่มันจะเป็นอย่างนั้นเขาถึงกับปงถึงยังไงก็ต่อสู้ดิ้นรนชายสามคนไม่ได้หรอก พอรถจอดกายก็ถูกแบกตอนนี้หมดอาลัยตายอยาก เขาคิดว่าเขาถูกนำพาไปที่โกดังร้างแน่ๆตามคอนเซปต์ ของละคร แต่เขาคิดผิด กายถูกวางลงบนโซฟาอย่างนิ่มนวล จากนั้นผ้าสีดำก็ถูกเปิดออก สิ่งที่เขาเห็นก็คือบ้านหลังใหญ่ ตกแต่งอย่างหรูหรา พร้อมกับผู้หญิงตรงหน้าที่สวยมาก สวยเสียจนคาดเดาอายุตรงหน้าไม่ได้เลยมีใบหน้าคล้ายๆลอย หรือว่า กายพยายามคิดอาจจะเป็นพี่หรือน้องของลอยก็ได้ นี่เขาถูกผู้หญิงจับมาเหรอ แล้วเขาจะเป็นยังไงผู้หญิงคนนี้ต้องการอะไรจากเขา เป็นแฟนของลอยจริงๆสินะ เธอเอ่ยขึ้น ครับ ผมเป็นแฟนของลอยแล้วคุณล่ะเป็นใคร คุณจับผมมาทำไม ผมไม่มีความแค้นอะไรกับคุณ ใช่เราไม่มีความแค้นอะไรต่อกันเล็กอย่างหนึ่งฉันเป็นแม่ของลอย ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอจะจริงใจกับลูกของฉัน เลิกกับลอยซะ ไม่ครับ ไม่คิดสักหน่อยเหรอก่อนที่จะตอบ ไม่ครับ ผมมีความสุขดีที่ผมคบลอยแล้วลอยก็มีความสุข ผมมั่นใจ ตอบได้ดีจ้องหองใช้ได้ กาย ก็ถูกต่อยเข้าที่ท้องจากลูกน้องของเธอ อุมาที่เป็นแม่ของลอย ตอนนี้เธอรู้สึกสะใจ ทุกคนที่อยู่ใกล้ลูกชายก็หวังแค่เงินเธอคิดอย่างนั้น นี่เงิน500,000ไปจากชีวิตลูกชายฉันซะ แล้วฉันจะปล่อยตัวแกไป ไม่ครับ นี่ยังเจ็บไม่พออีกเหรอ ครับผมเจ็บ แต่ผมก็ไม่คิดจะเลิกกับเขา นายก็ต้องการแค่เงิน กายถึงกับขมวดคิ้วนี่มันเข้าตำราแม่ผัวกับลูกสะใภ้ชัดๆแล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้ นี่ก็โดนไป2 ตุบแล้ว เจ็บมากลอยนายจะมาช่วยฉันไหมเนี่ย ว่ายังไง ทางที่ดีฉันให้เวลาคิด แต่อย่าคิดนานฉันไม่ชอบรอ เอาวะ แม่ผัวก็แม่ผัวต้องสู้กันสักตั้ง กายใช่อย่าง กายพยายามลุกขึ้นนั่ง จ้องหน้าของเธอ ไม่ครับผมไม่เลิก ผมว่าผมคบกับลอยเนี่ยผมจะได้เยอะกว่าที่คุณแม่ให้อีก แก อุมาโมโหมากเธอลุกขึ้นแล้วตบเข้าที่หน้าของกาย กายถึงกับหน้าหัน เจ็บใช่เล่นแต่เขาก็ค่อยหันมา ยิ้มให้กับ อุมา แกมันหน้าไม่อายยอมรับแล้วสินะ ว่าต้องการเงิน ครับผมยอมรับ เรื่องของคุณมีแค่นี้ใช่ไหมครับ มันไม่จบง่ายๆหรอก ถ้าแกยังไม่ยอมรับข้อเสนอของฉัน ก็ผมบอกแล้วไงว่าถ้าผมคบกับลอยผมจะได้มากกว่านี้หลายร้อยเท่านัก นี่แก เธอเงื้อมือที่จะตบกายอีกแต่ลอยก็เข้ามาซะก่อน หยุดสักที คุณทำอะไรของคุณเนี่ย อุมา ตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นลอย ฉันไม่ได้ทำอะไรเสียหน่อย กายเป็นอะไรหรือเปล่า ลอยโผล่เข้ากอด กายเองก็ซบหน้าบนอกของเขาความอ่อนแอ ที่พยายามเก็บเอาไว้ ตอนนี้กายก็ร้องไห้ออกมา ทำให้ลอยถึงกับสงสารสุดหัวใจ นี่คุณทำอะไร ก็อย่างที่แกเห็น แกไม่ได้รักมันแล้วมันก็ต้องการแค่เงินของแก ครับ ผมรู้ ผมซื้อน้องมาด้วยเงิน ผมรู้ทุกอย่าง นี่แก อย่าลืมสิครับว่าคุณเป็นคนสอนผมเอง ว่าให้ผมใช้เงินให้เป็นประโยชน์ ใช้เงินหาความสุขให้กับตัวเอง ผมก็ทำอยู่นี่นี่ครับตามที่คุณเคยสอนเอาไว้ และอีกอย่างหนึ่ง อย่ามายุ่งกับคนของผมอีก กาย ถึงกับงง ตอนนี้เขาเจ็บ เจ็บจนเกินจะทน ใบหน้าซบลงกับที่อกของเขา จะอะไรก็ช่างตอนนี้เขาอยากไปจากที่นี่ ท่าทีที่อ่อซ้อของกายที่มีต่อลอยนั้นทำให้อุมานึกหมั่นไส้ ก็เพราะเป็นอย่างนี้นี่ลอยถึงได้ลุ่มหลง กายนัก ทำให้กล้าพูดอย่างนี้กับเธอทั้งที่เธอก็เป็นแม่ และการที่ลอยมาเหยียบย่ำบ้านหลังนี้ก็เพราะเด็กนี่ ช่างน่าหมั่นไส้และอิจฉาในเวลาเดียวกัน เพราะลอยแทบจะไม่เหยียบย่ำมาที่นี่อีกเลย หลังจากที่เขามีธุรกิจเป็นของตัวเอง เธอรู้สึกน้อยใจกับลูกชายเสียเหลือเกินยิ่งเห็นลูกชายประคบประหงม มันก็ยิ่งแค้นใจไม่คิดว่าลูกชายจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตน ลอยเองไม่เคยใช้คำว่าแฟนกับใคร และที่เขาเห็นรอยยิ้มของไอ้เด็กนั่นที่มันออเซาะลูกชายของตนทรงยิ้มเหมือนจะเยาะเย้ย ยิ่งทำให้ เธอแทบเก็บอารมณ์ไม่อยู่ปล่อยให้ลูกชายอุ้มเด็กคนนั้นออกไปจากบ้านแถมคนของเธอ ที่จับกายมานั้นก็ถูกลูกน้องของลอยจัดหนัก เธอรู้สึกเจ็บใจ เจ็บใจมากจริงๆ แต่ ครั้งนี้ก็ถือว่าบุญที่หลุดรอดไปได้ครั้งหน้าไม่มีทางแน่ เจ็บหรือเปล่า ลอยอ่อยขึ้นเมื่ออยู่ในรถ เจ็บมากเลยเจ็บตรงนี้ตรงนี้ ลอยก็มองตามมือ พอเขาถลกเสื้อดูเท่านั้น เห็นเป็นรอยจ้ำๆแดงๆคงจะเจ็บมาก ใช้มือลูบเบาๆ เจ็บมาก ถ้างั้นก็ไปหาหมอ ไปคลินิกของพ่อนะ แล้วที่หน้านี่ล่ะ เจ็บหรือเปล่า เจ็บดิ เป็นรอยไหม ดูหน่อย กายก้มหน้าลงไปดู แดงมาก เป่าหน่อยสิ จะได้หายเจ็บ ต้องทำอย่างนั้นเหรอ ก็พ่อเคยทำให้ตอนเด็กๆ รอยยิ้ม แล้วก็เป่าลมเบาๆ ก่อนที่จะหอมแก้ม ทำอะไรเนี่ย เจ็บแก้มอยู่นะ รอยยิ้มก่อนที่จะสั่งให้ แรมขับรถให้ไวที่สุดเพื่อไปถึงคลินิกของคชา คชารู้สึกตกใจเมื่อเห็นลูกชายเดินเข้ามา เห็นหน้าของลูกชายแดงๆ เกิดอะไรขึ้นกาย พ่อครับ เข้าไปข้างในก่อน เมื่ออยู่ตามลำพังสองพ่อลูก กายก็ชักสีหน้าใส่พ่อ มีอะไร เกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรล่ะพ่อ ก็พ่อนั่นแหละ ผมมาโดนอุ้มหน้าคลินิกของพ่อเลยนะ เรียกพ่อก็ไม่ได้ยิน แทนที่จะช่วยกัน เห็นไหมถูกอุ้ม กลับมาได้ก็ดีแล้วเนี่ย ฮะ นี่แกพูดจริงเหรอ ก็จริงเลยสิพ่อ พ่อรู้ไหมว่าผมอยู่ในรถตู้คันนั้น อยู่ข้างหน้าพ่อเลยเนี่ย อ้าว ก็ฉันจะไปรู้เหรอว่าแกอยู่ในนั้น ทำไมแกไม่บอกฉันล่ะ ถ้าผมบอกพ่อได้เนี่ย ผมคงออกมาเองได้ละมั้งพ่อ ผู้ชายตั้ง 4-5 คนจับผมอยู่เนี่ย รอดมาได้ก็บุญแล้ว แล้วนี่ ใครเป็นคนทำอย่างนั้น ก็แม่ของเขาน่ะสิ ฮะ อะไรนะ นี่แกเจอมาดาม พ่อรู้จัก ก็รู้จักสิ เฮ้ย แกเจอของจริงเข้าแล้วแหละ แล้วผมควรทำไงดีพ่อ ทำใจ ครับ ขอบคุณ ช่วยได้เยอะเลย ผมสบายใจมาก นี่ฉันประชด ครับ ผมก็ประชดเหมือนกัน โถพ่อเนี่ย ช่วยอะไรผมไม่ได้เลย ช่วยได้ มีแค่วิธีเดียว คือแกต้องเลิกกับลอย ไม่ ผมไม่ยอม ถ้างั้นแกก็ต้องระวังตัว แต่คุณลอยคงไม่ให้แกเป็นอะไรหรอก ผมก็ว่างั้นแหละ แล้วนี่หน้าผมเนี่ย จะหายเมื่อไหร่ครับ สัก 2-3 วันนี่แหละ โห 2-3 วันเลยเหรอพ่อ แล้วถ้าลอยจะหอมแก้มผมก็ไม่ได้นะสิ แกน่ะให้มันน้อยๆหน่อย ให้มันรักนวลสงวนตัวบ้าง โหพ่อ